พิซซ่าฮัจยามาเรียทวีมูลนะครับสนับสนุนร้านพิซซ่า นะครับสนับสนุนร้านปลากระพงแช่น้ำปลาโมโอสนับสนุนร้านขนมนะขนมเลไลครอบครัวมั่นใจนะครับสนับสนุนร้านกะเพราไก่กรอบข้าวปลาแกะนะครับ
สุดยอดเลยครับโอ้โห
ฮัจยีโตธิดาฮัจยะมุตาสากลวาลียำข้าวทอดนะครับฮัจยะ
ไก่ย่างร้านนี้ ผมอยู่ที่ งาน
กากระพงอิสลามและกลุ่มมุยา
มัสยิดนะครับ บางอุทิศนะครับ เจริญกรุง 99 ครับ
บริษัทอัลฟา จำกัดนะครับสนับสนุนร้านปลาดุกฟูปลาดุกย่าง
งานเขามี เมื่อวานนะวันที่ 9 กับวันนี้วันที่
ครอบครัวสุไลมานสนับสนุนร้านบาร์บีคิวคุณอัสวานคุณฟาติมะ
10ครับ นะ โอ
และคุณอัสฟาวลนิตา
้ ปกติขายอยู่ที่ไหนครับบัง
ฮัจยีการใจฮัจยะอรศรีอารยะกุล
ลาดอุทิศหนองจอกอ๋อ
สนับสนุนร้านข้าวแช่ทับทิมกรอบ
ลาดอุทิศเท่าไหร่ขายอยู่ตรงไหน
มัสยิดอามัดชลีฟสนับสนุนร้านข้าวตัง
อ๋อ ลาดอุทิศ 38/2 หนองจอกนะทุกคน
คุณนิด้า
คูขวาเนาะ
กาจิโร่นะครับสนับสนุนร้านก๋วยเตี๋ยวแดง
นี่เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะไปถ่าย
บริษัทยะลาปาร์คสนับสนุนร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
เพราะผมก็มาจาก นู่นอ่ะ ไอ้มีนอ่ะ
อยุธยานะครับ
ใช
เตาเชื่อมอบทนะครับสนับสนุน
่ อ๋อ ตรงวัดกัดนะอ๋อ
ร้านลูกชิ้นปลาทอดร้านน้ำทอดและก็ร้านวัวหมัก 3 ร้านนะครับ
อ๋อ ผมไปถ่ายบาแลบ่อยถ่ายตลาดบาแลบ่อย
ฮัจยีฮารนฮัจยะฮาสนะบุญทรงนะครับ
นี่ แต่วันนี้มาไกลอะมาถึงเจริญกรุงเลย
สนับสนุนร้านแกงเขียวหวานบางทราย
นี่มาทุกปีเลยนะ ดูไก่บังเขา
ฮัจยีอุสมานฮัจยะมุนะมุฮัมมัด
โอ้โห บอกเลยว่าขาวอวบอ่ะโอ้โห
สนับสนุนร้านเจครับ
พิมพ์นิยมบอกเลย
มัสยิดต้นสนนะครับสนับสนุนร้านแม่ติ๊กห้าเก๋าจากทิกกี้เดอะคุกฮัจยีตุไฮมีคุ้มเพชรสนับสนุนร้านเตี๋ยวเที่ยวลูกชิ้นปลานะครับฮัจยะไมมูนะบุญประสิทธิ์ สนับสนุนร้านผู้มีอุปการะคุณที่ให้การสนับสนุนร้านค้าในงานกำพร้า66สำหรับวันอาทิตย์ที่ถึงนี้ร้านค้าทั้งหมดนะครับท่านผู้สนับสนุนให้ทั้งทุนและกำไรนะครับทางคณะกรรมการจัดงานการกุศลกำพร้า66นะครับต้องการอนุเคราะห์ให้การอุปการะคุณนะครับในการร่วมกันทำความขอบคุณทุกท่านและที่จะขาดก็ไม่ได้ก็ให้การสนับสนุนการจัดงานท่านแขกผู้มีเกียรติที่มาอยู่ในบริเวณงานและที่ส่งกำลังใจมานะครับที่เสียงตามสายอยู่ตามบ้านทุกส่วนเราต้องขอขอบคุณทุกท่านเพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามีแต่ร้านค้าแต่ไม่มีผู้ให้การสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีเกียรติมาเดินอยู่ในงานหรือผู้ร้านค้าเราก็คงจะเหลือขายของไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกภาคส่วน
นี่สับแล้วเขามาย่างต่อ
มี
เขาสับแล้วก็ไปย่างต่อนะเซตนี้นะคือลูกค้าสั่งเข้าไปทานในงานนะ
ผู้อุปการะคุณ อย่าลืมนะครับมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเราลืมประกาศไปท่านที่บริจาคเงิน500
โอ้
บาทขึ้นไปนะครับท่านไปรับคุณนะครับได้ที่ร้านกระเป๋าอยู่ตรงที่นั่งรับประทานอาหารใต้อาคารเรียนนะครับ
โห สุดยอดเลยนะโอ้โห
จะบอกว่าติดอยู่กับห้องสุขาผู้หญิงมันก็ดูยังไงนะครับท่านที่บริจาคเงินมากกว่า500 บาทนะครับท่านนำไปเสร็จแล้วก็ไปรับกระเป๋านะครับที่ใช้โต๊ะทานอาหาร ใต้อาคารเรียนบริเวณโต๊ะทำอาหารนะครับอย่าลืมนะครับถ้าท่านบริจาคแล้วสำคัญส่วนเรื่องจอดรถนะครับไม่ว่าจะเป็นจอดรถยนต์หรือว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์สำหรับมอเตอร์ไซค์วันนี้เราได้รับความร่วมมือจากทุกท่านเลยนะครับท่านได้นำมอเตอร์ไซค์ของท่านไปจอดในสถานที่ที่คณะกรรมการจัดงานได้ตระเตรียมติดกับซอยเจริญกรุง 99 นะครับส่วนรถยนต์นะครับท่านก็จอด ในที่ที่ทางเอเชียทีคซึ่งได้ อุปถัมภ์ให้สถานที่จอดรถกับเราในปีนี้เหมือนเช่นเคยเพราะฉะนั้นท่านที่นำรถยนต์มานะครับท่านเข้าแล้วนะครับท่านนำบัตรจอดรถ มาคืนตรงทางออกเลยนะครับอันนี้ผมจะพูดช้าๆอีกทีนะครับท่านนำรถยนต์ของท่านมาจอดในที่จอดรถแล้วท่านรับไว้เมื่อท่านเดินออกมาท่านนำบัตรจอดรถคืนที่ตู้รปภ.ทางออกเลยหลังจากนั้นท่านมาที่โต๊ะจำหน่ายคูปองนะครับมาขอรับบัตร
ยอดครับชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจแชร์กันด้วยครับ
บัตร บัตรสีขาวปั๊มตามกิจตามเอทินะครับ
สุดยอดครับอีก1 ล้านครับ โอ้โหย่างกันไม่ทันเลยนะ
จากนั้นท่านก็ อยู่ในบริเวณงานได้ตามอัธยา
สุดจริงๆ